หน้าอย่างเธอไม่เหมาะกับลูกชายฉัน ออกไปจากชีวิตลูกชายฉันซะ
โอ๊ย ขอโทษค่ะ
ในที่สุด ลูกก็อยากกับมันสักที คืนอิสรภาพให้กับตัวเองได้แล้วนะลูก กลับกัน ต่อ นี่ลูกจะไม่เชื่อฟังแม่แล้วเหรอ ลูกจะโทษว่าเป็นความผิดของแม่งั้นเหรอ
<laughs>
ต่อ ลูกเป็นอะไรอ่ะ ต่อ ลูกกำลังทำให้แม่กลัวนะ ลูกต่อ
แม่ครับ แม่จะกลัวทำไมล่ะครับ นี่มันไม่ใช่การหย่ากันครั้งแรกของผมซะหน่อย
ต่อ แม่ว่าลูกเลิกกับนางพลอยเถอะ ดูสิเนี่ยป่านนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้วยังไม่ตื่นอีกอะ กับข้าวกับปลาก็ไม่ทำ นอนกินบ้านกินเมืองอะไรนักหนา นี่ขนาดยังไม่แต่งงานนะถ้าแต่งแล้วอะจะขนาดไหน
แม่ครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือว่าเมื่อ
ไม่รู้แหละ แม่บอกให้ต่อเลิกต่อก็ต้องเลิก แม่รับไม่ได้นะผู้หญิงที่ไม่มีความเป็นแม่ศรีเรือนไม่มีความเป็นกุลสตรีเอาซะเลยอะ ถ้าต่อไม่เลิกกับมัน แม่จะเป็นคนไปจากที่นี่เอง
เออแม่ครับ ได้ครับ
คุณป้าคะ หนูทำอะไรผิดเหรอคะ ทำไมถึงไม่ให้หนูคบกับพี่ต่อล่ะคะ บอกหนูสิคะ หนูจะได้แก้ไขให้คุณป้าตอนนี้เลยนะคะ
นี่เธอไม่รู้ตัวเลยหรือไง ขนาดเธอยังไม่แต่งงานกับลูกชายฉัน เธอยังยุให้เราสองคนแม่ลูกทะเลาะกันบ้านแทบแตก แล้วถ้าเธอแต่งงานกับลูกชายฉันไป บ้านฉันไม่พังพินาศไม่ลุกเป็นไฟไปหมดเลยยะ นี่ ฉันขอพูดกับเธอตรงๆเลยนะ หน้าอย่างเธอไม่เหมาะกับลูกชายฉัน ออกไปจากชีวิตลูกชายฉันซะ
โม แม่ครับ โมเขาไปไหนเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันลูก เห็นหงุดหงิดอารมณ์เสียแล้วก็ออกไปเลยอ่ะ ต่อทานอะไรหรือยังลูก เลิกต่อ ลูกต่อลูกต่อลูกต่อ นี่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 แม่มีเรื่องสำคัญจะบอก
อะไรเหรอครับ
ก่อนอื่น ลูกไปหย่ากับนางเนตรซะก่อน แม่หาคนใหม่ไว้ให้แล้ว น้องก้างไง น้องก้างลูกสาวตาแป๊ะ เมื่อตอนเด็กๆอ่ะ ที่เขามาเล่นกับลูกอ่ะ จำได้ไหม ตอนนี้เขาโตเป็นสาวแล้วนะ ทั้งสวยทั้งเก่ง ที่สำคัญ เขาแอบชอบลูกมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วย
แม่ครับ
แม่ชอบคนนี้ แม่จะเอาคนนี้
แม่ครับ แต่ว่า
ทำไม แม่บอกให้ลูกหย่าลูกก็ต้องหย่า นางเนตรจะมีอะไรดี สู้น้องกั้งไม่ได้หรอกลูก เชื่อแม่เถอะ อย่าหย่าไปซะ ต่อ ลูกไม่เชื่อฟังแม่แล้วเหรอ ลูกอยากเห็นแม่อกแตกตายใช่ไหม ลูกทำอย่างเงี้ย แม่เสียใจ
แม่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็ได้ครับ
จริงนะ ลูกเป็นลูกที่ดีที่สุดเลยจ้ะ ก็ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยลูก แต่ทั้งหมดที่แม่ทำไปอ่ะ เพราะแม่หวังดี
หวังดีอย่างนั้นเหรอครับ นี่แม่ ผมต้องทิ้งแฟนไปกี่คนแล้ว ตอนนี้ผมโตแล้วนะครับแม่ ผมเลือกชีวิตของตัวเองได้ แต่ตอนนี้ผมไม่มีสิทธิ์เลือกเลย แล้วผมจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรล่ะครับ ขอร้องเหรอครับแม่ ต่อไปเนี่ย แม่ไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตผมอีก
ลูกต่อ ต่อ ต่อจะไปไหนลูก ต่อ ต่อ ลูกต่อ ต่อลูกจะไปไหนอะกลับม มาหาแม่สิลูก ต่อ
โอ๊ย ขอโทษค่ะ คุณคะ
ครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ